สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FT ที่น่ารัก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดู
มึงต้องรักแต่กูนะ
เข้มหัสวีดำนา
มึงต้องมีแต่กูนะ
แต่วันนี้จะได้ดำนาหรือเปล่านะคะ
มึงต้อง
ไปดูกันค่ะ แล้วไปดูบทสัมภาษณ์ของน้องมุกด้วยค่ะ
ปล่อย
ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ
มันยากที่กูจะเปิดเผยกูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงต้องรักแต่กูนะ มึงต้องมีแต่กูนะ มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่รักเดี๋ยวกูจะปล่อยให้ใจมึงช้ำเลย มันยากที่กูจะเปิดเผยกูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงต้องรักแต่กูนะ มึงต้องมีแต่กูนะ มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่รักเดี๋ยวกูจะปล่อยให้ใจมึงช้ำเลย มันยากที่กูจะเปิดเผยกูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงต้องรักแต่กูนะ มึงต้องมีแต่กูนะ มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่รักเดี๋ยวกูจะปล่อยให้ใจมึงช้ำเลย มันยากที่กูจะเปิดเผยความจริง
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง
เป็นแนวเด็กจบใหม่ใสๆเป็นจบเมืองนอก แต่ว่าตัวเข้มก็จะมีความแบบทะเลนความแบบแกล้งความยั่วยวนคือทุกอย่างเป็นเข้มหมด ทุกคนจะยิ้มตามไปด้วยกัน เอ้ย คือในเรื่องคือตัวมุกจะไม่ได้ไปเล่น comedy จะเป็นตัวเข้มค่ะ เป็น part ฝั่งบ้านเข้ม ฝั่งบ้านเราเนี่ยจะเป็นสายแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ฝั่งบ้านเข้มเนี่ยจะเป็นแนวแบบ comedy เข้มออกมาก็แบบตลกแล้วค่ะ ตลกอยู่แล้วนะคะ เข้มเป็นคนอย่างที่บอกคือเข้มเขาก็จะมีเสน่ห์ในแบบของเขาคือเขาเป็นคนที่สนุกเฮฮาทะเล้นตามสไตล์ที่เราเห็นกันอยู่แล้ว เรื่องเนี้ยไม่ยากไม่ยากสำหรับเข้มเลยค่ะง่ายๆมีความคิดจะมี
กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงต้องรักแต่กูนะ มึงต้องมีแต่กูนะ มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่รักเดี๋ยวกูจะปล่อยให้ใจมึงช้ำเลย มันยากที่กูจะเปิดเผยความจริง